มีเพื่อนๆท่านไหนที่ใช้รองเท้าจนสภาพมอมขนาดนี้บ้างไหมครับ คลิปนี้ผมจะทำให้มันกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งให้ดู สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็ผมจะมานำเสนอนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดูแลบำรุงรักษารองเท้าผ้าใบ หรือว่าพวกเครื่องหนังรองเท้าหนังนะครับจากแบรนด์ Bazooka นะครับ Bazooka Thailand นะครับก็ต้นคลิปนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณก่อนนะครับกราบขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารองเท้านะครับ Bazooka ที่เอื้อเฟื้อจัดส่งนะครับผลิตภัณฑ์ดูแลรองเท้ามานะครับทั้งหมดนี้เลยนะไม่ว่าจะเป็นตัว cleaner นะครับตัวสเปรย์กันน้ำจะบอกว่าไอ้ตัวสเปรย์กันน้ำเนี่ยผมใช้มานานมากแล้วนะ ใช้มาโดยที่ไม่ได้รู้จักอ่ะคือมันมีหลายยี่ห้อก็จริงใช่ไหมแต่ว่านะตอนนั้นอ่ะ search ตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่สมัยใส่ Ultra Boost อ่ะตั้งแต่ Ultra Boost Uncased อ่ะผมก็ซื้อ Bazooka มาใช้นะแล้วคิดดูคุณผ่านไป 5-6 ปีแบรนด์ Bazooka ส่งมาให้ใช้เองแล้วก็เดี๋ยวแยกคลิปแล้วกันเพราะว่าคลิปเนี้ยผมจะแนะนำวิธีทำความสะอาดนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย เรียกได้ว่าซักแห้งนะไม่ต้องเอาไปแช่น้ำเลยก็คือ Bazooka Cleaner นั่นเอง อันแรกก็คือ ตัวนี้ Crocs ก่อนนะCrocs นะ Light Ride นะครับตัวนี้ที่ มอมมากแทบไม่เคยขัดเคยล้างเลยนะเดี๋ยวลองดูว่ามันจะเอาอยู่แค่ไหนนะครับก็บอกก่อนเลยนะครับตั้งแต่ต้นคลิป Bazooka เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้สารสกัดจากเปลือกส้มนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นสารออร์แกนิกไม่ทำลายวัสดุรองเท้าไม่ว่าจะเป็นผ้าใบหรือว่ารองเท้าหนังนะครับก็คืออ่อนโยนต่อวัสดุรองเท้าที่คุณรักนั่นเองนะครับตัวนี้ขนาด 150 ml นะครับก็จะมีวิธีด้วยนะมีวิธีบอกตรงนี้นะว่าต้อง วิธีใช้ทำยังไงบ้างนะครับแล้วก็หรือใครอยากดูวิดีโอสาธิตนะดูของผมก็ได้หรือว่าสามารถสแกน QR code นะครับดูวิธีสาธิตการใช้งานก็ได้นะครับแล้วเขาก็ระบุว่าใช้กับวัสดุผ้าหรือเครื่องหนังเนาะก็คือใช้กับรองเท้าผ้าใบหรือว่าหนังนั่นเอง ก็จะเป็นหนังแท้หนังเทียมพอได้แต่ว่าวันนี้ผมจะมาลองกับไอ้ตัว อะไรอะ Crocs ที่เป็นยางนะเดี๋ยวลองให้ดูนะครับไปดูกันเลยดีกว่า เรามาเลือกดูก่อนดีกว่าครับว่าคู่ข้างไหนมันเน่ากว่ากัน น่าจะข้างนี้นะ โอเคแล้วเดี๋ยวเทียบไปดูข้างนี้นะครับลองดูสภาพก่อนเนาะ สภาพอย่างนี้ โอเค ขั้นตอนนะครับในเซตของเขาก็จะมีมาให้นะครับ ก็คือตัวน้ำยา cleaner ตัวนี้นะครับ เป็นแบบฟอง ย้ำอีกครั้งนะครับ เป็นสูตรออร์แกนิก สกัดจากเปลือกส้มไม่ทำร้ายพื้นผิวรองเท้าที่คุณรักนะครับ แล้วก็จะมีผ้าขนหนูอย่างดีมาให้นะครับ รวมไปถึงแปรงขัดขนนุ่มด้วยนะ Bazooka ในเซตเดี๋ยวขึ้นราคาให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ เขาแนะนำว่าให้ทำแปรงให้เปียกก่อน ชุบแปรงให้น้ำชุบน้ำหมาดๆผมใช้อย่างนี้แล้วกันเนาะ และหลังจากนั้นนะครับก็บีบสเปรย์เข้าไปนะครับโฟมพูดผิดโฟมเข้าไปพอประมาณไม่ต้องเยอะครับใช้ไม่ต้องเยอะ บิดโฟมอย่างนี้นะครับแล้วก็ ตัวพื้นผิวของ รองเท้าด้วยความเป็นยางผมว่าเติมน้ำไปนิดหนึ่งแล้วกันโอเคนิดเดียวพอนะครับ ขัดเลย ขัดเลย ขัดเลยขัดเลย ด้วยความเป็นยางนะครับคล็อกเป็นยางนะออกแรงได้แต่ว่าถ้าเป็นผ้าใบอะไรเงี้ยก็พอได้แต่ว่าถ้าเป็นรองเท้าหนังอาจจะ ค่อยๆแปรงเบาๆนะครับระหว่างที่แปรงนี่ดูแปรงดำเลยระหว่างที่แปรงนะครับก็ใช้ผ้าชุบน้ำนะครับ ปาดเช็ดเขาสักทีหนึ่งเนาะปาดออกไปหน่อย นะปาดนิดนึง นี่ ดู โอเค รอบเดียวก่อนเลยอะ รอบเดียวก่อนเลย เมื่อกี้เน่ามากนะข้างนี้ จำกันได้ไหมเทียบให้ดู นี่ข้างที่ยังไม่ขัดข้างที่ขัดแล้ว นะผมไม่เห็นลายคำว่าครอกสีขาวเนี่ยขึ้นมานานมากแล้วนะ เมื่อกี้ขัดแป๊บเดียวนะครับแล้วก็ออกแรงไม่ต้องเยอะนะครับก็โอเคแล้วเนียบเลยเนาะไอ้พวกนี้มันน่าจะแบบ เป็นคราบกาวอะคราบกาวอาจจะไม่อยู่แต่ว่าคราบสกปรกอะมันออกเลยนะเดี๋ยวผมขัดย้ำไปอีกทีหนึ่ง อย่าลืมครับให้แปรงมัน เปียกๆหมาดๆนิดนึงนะแล้วก็ ใส่โฟมเข้าไปไม่ต้องเยอะย้ำแค่นี้พอนะเท่าเมล็ดถั่วอุ้ยนั่นมันยาสีฟันเอ้า ลองดูตรงไหนอีก ตรงนี้แล้วกันนี่คราบดำๆตรงส้นนะครับลองดูไป อย่างที่ผมบอกอ่ะพอเป็นคล็อกแล้วมันเป็นยางใช่ไหมเราก็ยังพอออกแรงขัดได้ แต่ว่าแปรงของเขาที่แถมมาก็นุ่มนะแต่ถ้าเป็นรองเท้าหนังย้ำว่าเป็นรองเท้าหนังอาจจะแปรงเบากว่านี้หน่อย เนาะหนังแท้หนังเทียมอะไรเงี้ยพวก sneaker เดี๋ยวผมจะเอารองเท้าผ้าใบ รองเท้าวิ่งมาลองขัดดูอีกอันหนึ่งแล้วกันอันนี้ขัดคล็อกให้ดูก่อน ขัดเสร็จทำไงอย่าลืมครับเอาผ้าเปียกมา ปาดออกไปซะหน่อยปาด ปาดปาดแค่นี้ ข้างนี้ เช็ดออกไป ยังจำภาพเดิมได้ไหมครับ นี่ คือมันดีขึ้นจริง มันออกจริงนะครับข้างที่ไม่ขัด นี่เปรียบเทียบกันเลยสองข้าง เห็นไหมเอ่ยนี่ยังไม่ขัดนี่ขัดแล้ว ถ้ายังไม่มั่นใจว่ามันจริงหรือเปล่านี่มอมมหน่อย มอมมหน่อยไหนๆมอมมหน่อยก็ซ้ำไปอีกทีแล้วกันนะครับ ซ้ำไปอีกที นะเติมน้ำหน่อยเป็นยางไม่เป็นไรนะครับ ใช้นิดเดียวนะครับผมว่า เขาเรียกอะไรอ่ะขวดหนึ่งอ่ะใช้ได้ไปเหอะเป็น10คู่จริงๆนะ แล้วเราก็คงไม่ได้มาขัดทุกวันถูกไหมครับ อย่างคล็อกคู่เนี่ยผมว่าเป็นปีนะผมไม่เคยทำอะไรกับมันเลยอ่ะ จนลืมไปแล้วขัดไปเรื่อยๆขัดไปเรื่อยๆไอ้ตรงนี้พื้นคงไม่ต้องไปทำอะไรมันนะไม่เป็นไร ขัดรอบๆพอ แป๊บเดียวนะครับแล้วก็ เอาผ้า ชุบน้ำ เช็ดเขา เช็ดออกไป นี่ไงคราบติดมากับผ้าเลยเห็นไหม คราบติดมากับผ้าเลย มันออกจริง ดูดีไปเลยอะ รองเท้าชั้นใหม่เลยจริงๆกำลังเล็งจะซื้อคล็อกคู่ใหม่อยู่นะ ไม่ต้องแล้วคู่เดิมได้เลยโห Bazooka แน่นอนเอ้าดู ใช้แล้ว รอบข้างใช้แล้ว เทียบให้ดูนะครับอันนี้คือขัดแล้ว กับที่ยังไม่ขัด คราบลึกนะเห็นไหมโฟกัสก่อน ข้างเมื่อกี้ที่ผมขัดอ่ะหนักกว่านี้อีกนะ Bazooka เอาอยู่เว้ย จริง อันนี้เป็นคล็อกก่อนนะเนี่ยเอาออกหมดพวกเนี้ยเมื่อกี้ข้างนี้ก็หนักอยู่ เมื่อกี้ข้างนี้ก็หนักอยู่แต่ออกหมดแล้ว มันดีไงถึงบอกต่อเนาะสปอนเซอร์ด้วยแหละก็ต้องนิดนึงอวยแต่ว่ามันดีจริงโถเดี๋ยวเขาว่าเอาโอเคครับเพราะฉะนั้นใช้ง่ายไม่กี่ขั้นตอนเลยนะครับถ้านับกันจริงๆก็คือแค่4ขั้นตอนนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งขั้นตอนแรกนะครับ ทำให้แปรงเปียกนิดนึงชุบน้ำก็ได้นะครับขั้นตอนที่2ฉีดนะเปียกฉีดขั้นตอนที่3ขัด ขั้นตอนที่4เช็ดจบ รองเท้าที่คุณรักกลับมาใหม่เอี่ยมเหมือนเดิม ใหม่กว่าเดิมไหมมั้งเนี่ย โอเคเป็นไงบ้างครับกับเจ้าตัวน้ำยาทำความสะอาด Bazooka Cleaner คู่นี้อะไรเราขวดนี้ ดีจริงดีแบบออกง่ายๆเลยอ่ะเดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะลองกับรองเท้าวิ่งรองเท้าผ้าใบก่อนนะครับเพราะว่าณตอนนี้สภาพที่มันแย่ๆคืออยากจะลองของไงอยากจะลองของว่าคล็อกที่ว่าเน่าๆซักยากๆขัดยากๆเนี่ย Bazooka จะเอาอยู่ไหมก็อย่างที่เห็นนะครับให้ดูกันอีกทีละกันนะครับข้างที่ ยังไม่ขัด พอดีแสงไฟมันเยอะอะเมื่อกี้น่าจะชัดกว่าเนาะตอนที่ผมขัดน่าจะชัดกว่าเนาะกับข้างที่ขัดแล้ว โหแสบตาเลย แสบตาเลยขาวจัดขาวจัดนะโอเคก็ลองของกับคล็อกดีดีเลยนะครับเดี๋ยวไงคลิปหน้าเดี๋ยวผมลองดูก่อนคู่ไหนรองเท้าวิ่งคู่ไหนที่เละๆเน่าๆเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาลองของกับ Bazooka อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับก็บอกเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆจริงๆนะครับก็เลยอยากมานำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆที่ อยู่ในกลุ่มวิ่งหรือว่ามีรองเท้า sneaker ต่างๆเราต้องการทำความสะอาดแบบง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ Bazooka เนี่ยเป็นคำตอบให้ได้แน่นอนโชว์แบรนด์หน่อย Bazooka เนี่ยเป็นคำตอบให้ได้แน่นอนนะครับเรื่องราคา ผมเชื่อว่าใครเห็นแบบคุณสมบัตินะเห็นประสิทธิภาพการทำความสะอาดนะทำลายล้างคราบสกปรกขนาดนั้นน่ะต้องคิดว่า 400-500 แน่นอนใช่ไหมครับจะบอกเลยว่าเซตนี้ทั้งเซตอะ200กว่าบาท200กว่าบาทจำได้ยินไม่ผิดจำอะไรเราได้ยินไม่ผิดทั้งเซตเนี่ยแค่200กว่าบาทนะครับมาดูแลรองเท้าหลักพันหลักหมื่นหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมว่าคุ้มค่ากับการลงทุนเหลือเกินถูกมากๆเรียกว่าอย่าเรียกว่าถูกเลยครับเรียกว่าคุ้มราคามากๆตอนแรกผมยังคิดเลยนะว่า อย่างไอ้สเปรย์เนี่ยตอนที่ผมซื้อสเปรย์กันน้ำรู้สึกจะ 300-400 ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปต่อไปแต่คลิปเนี่ยผมคิดว่าตอนแรกมันน่าจะมีแพงกว่านั้นนะ 400-500 แต่จริงๆ เนี่ย ซื้อนี่ได้นี่ด้วย ครบเลยเอาไปทำได้เลยนะไม่ต้องไปซื้อหาซื้อแปรงนะซื้อน้ำยาได้นี่ไปด้วยขัดเช็ดจบในครั้งเดียวเลย200กว่าบาทมีลิงก์แปะอยู่ด้านล่างนะครับผมจะฝากลิงก์เอาไว้ที่คอมเมนต์นะก็เข้าไปตามกันได้เลยนะครับใน Shopee ใช้โค้ดได้ด้วยนะใครมีโค้ดลดโค้ดคอย cashback อะไรต่างๆก็กดเข้าไปได้อีกนะครับรวมไปถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยต่อไปที่ผมจะมานำเสนอก็อย่างเช่น ป้องกันโฟมเหลืองอันนี้เจ๋งนะป้องกันยางเหลืองนะครับแล้วก็ ผมเจอปัญหามากจนขายทิ้งไปเลยนะ นี่เลย ปากกาแก้ขอบเหลืองนะ ตอนนั้นคือ Ultraboost ผมเหลืองมากนะเสียดายขายไปแล้วล่ะไม่งั้นจะได้เอาตัวนี้มาซ่อมสักนิดหนึ่งนะครับก็เป็นว่าแนะนำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าน้ำยา Bazooka Cleaner เนี่ยผมว่าคุณภาพสูงนะครับในราคาที่ย่อมเยาเลยนะทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆแค่ไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นเองนะครับฉีดขัดเช็ดทุกอย่างจบในขั้นตอนเดียวเลยนะครับในราคาแค่200กว่าบาทลิงก์อยู่ด้านล่างนะลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับเป็นลิงก์ Shopee เข้าไปใช้โค้ดซื้อกันให้เต็มที่เลยนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ Bazooka Thailand อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ จัดส่งนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้มาให้ผมใช้งานนะครับทดลองใช้ก็ต้องบอกก่อนเลยผมเป็นแฟนของเขาอยู่แล้วผมใช้สเปรย์กันน้ำอยู่แล้วแต่ไม่เคยใช้ cleaner เขาไง ปกติก็จะใช้ซันไลนะปกติก็จะใช้ซันไลนะปกติใช้น้ำยาซันไล <laughs> เนาะแต่พอได้ cleaner มาลองดีจริงนะครับไอตัวกันน้ำเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นนะครับสินค้านี้ก็จะเป็นของที่ดูแลนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลบำรุงรักษารองเท้าที่คุณรักนะครับใครที่สนใจก็ย้ำอีกครั้งตามไปตามกันได้ที่ลิงก์ผมแปะไว้ข้างล่างนะครับก็ ขอบคุณ Bazooka Thailand นะครับผลิตภัณฑ์ Bazooka อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับที่เอื้อเฟื้อนะครับอุปกรณ์สินค้าดีๆอย่างนี้มาให้ผมใช้งานนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ อาจจะมีรองเท้าเหมือนเดิมแหละแต่ว่าเดี๋ยวจะมานำเสนอไอ้พวกอย่างอื่นของเขานะ จะบอกเลยว่า มันดีจริงในราคาที่ จ่ายสบายบอกเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบสวัสดีครับ